ใน part นี้ต่อไปจะเป็นการสอนยิงโฆษณาผ่านตัวจัดการโฆษณาที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับอันดับแรกเลยเรามาดูกันว่าปลายทางการนำส่งโฆษณาของ TikTok Ad พาลูกค้าไปที่ไหนได้บ้าง จริงๆก็จะคล้ายๆกับการยิงโฆษณาผ่านมือถือนั่นเองอ่ะมาดูกันอันดับแรกเราก็จะเห็นว่าจากช่อง For You เนี่ยที่ลูกค้าเขาจะเห็น ad จาก New Feed เนี่ยมันจะสามารถนำส่งตัวของปลายทางโฆษณา TikTok เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะอันดับแรกเลยก็คือตัวเว็บไซต์เว็บไซต์ของเราเองหรือว่าลิงก์ ยู อาร์ แอล ต่างๆ เราสามารถใส่เข้าไปได้นะซึ่งการยิงเข้าเว็บไซต์เนี่ยเป็นท่าแรกที่ตัว TikTok Ad ถือกำเนิดขึ้นมาเลยก็ช่วงแบบปีประมาณห้าปีที่แล้วนะครับเราก็สามารถยิงโฆษณาได้แบบเดียวก็คือยิง ad โฆษณาผ่าน TikTok นะครับแล้วก็โดดเข้าตัวเว็บไซต์หรือเรียกว่า sales page ซึ่ง sales page เนี่ยนะครับก็คือเว็บไซต์หน้าเดียวที่เราวางไว้ให้ ซึ่งทุกเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีหน้าที่เราขายของขาย service ใช่ไหมฮะอันนั้นแหละครับเรียกว่า sales page ครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครต้องการให้ยิงให้ลูกค้าเข้าไปซื้อเว็บไซต์ของเรา หรือว่าเข้าเว็บไซต์เราก่อนแล้วก็กดปุ่มแชทกับเรา ก็ใช้การเลือกยิงแบบเว็บไซต์ได้ครับอันดับถัดไปก็จะเป็นการยิงโฆษณาผ่านตัวของ TikTok Shop นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นท่ามาตรฐานเลยสำหรับใครที่มีสินค้าใน TikTok Shop นะก็จะเลือกวิธีนี้นะครับซึ่งเราจะยิงโดยตรงเป็นคลิปก็ได้ว่าจะยิงผ่านไลฟ์สดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคล้ายกับมือถือเลยฮะแล้วถัดไปเราสามารถยิงตัวของ TikTok Ad เนี่ยให้คนติดตามช่องเพิ่มได้ขึ้น หรือว่ายิงเข้าไปที่หน้าช่องโปรไฟล์ที่เราเห็นคลิป หก ช่อง เก้า ช่องของเราได้ รวมถึงการยิงเพื่อกรอกฟอร์มมันเอง เพื่อเราจะได้รับเบอร์โทรรับข้อมูลของลูกค้าตัว ไอ ดี ต่างๆ เพื่อจะได้ติดต่อลูกค้ากลับไปครับแล้วถัดไปเราสามารถยิงเข้า TikTok Direct Message ซึ่งจิมยิงได้นานแล้วนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับเพราะช่วงแรกมันเปิดเป็น beta ก็จะมีแค่บางส่วนที่ยิงได้นั่นเอง แล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแอปตัวของ Messenger นั่นเอง ซึ่งเวลายิงแบบนี้เราสามารถยิงแล้วนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเด้งข้อความไปที่ตัวช่อง Messenger ของเราได้ครับ ซึ่งถ้าเรามาสรุปอีกทีนึงความแตกต่างระหว่างการยิงโฆษณาในมือถือนะครับกับตัว Ad Manager ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ก็คือยิงในมือถือค่อนข้างสะดวกงบเริ่มต้นมีตั้งแต่ สามสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการยิงนั่นเองจะถูกกว่า แต่หรือว่าถ้าใครยิงผ่าน iOS คุณจะโดนชาร์จจากตัวของ iOS ก็คือเป็น Apple ฟรีนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Ad Manager แน่นอนว่าคุณจะไม่ได้โดนชาร์จจากระบบฮะเพราะว่าเป็นการซื้อผ่านคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นระบบตัดเงินเติมเงินตามปกตินั่นเองครับข้อสองฮะสามารถควบคุมต้นทุนต่อผลลัพธ์ได้ดีครับเพราะว่าต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยเวลาเรายิงโฆษณาไปเนี่ยถ้าเราอยากยิงยาวๆแล้วอยากให้นิ่งเพราะเรามีเป้าหมายชัดเจนยกตัวอย่างเช่นหนึ่งออเดอร์อยากได้กี่บาท สมมติออเดอร์เฉลี่ยหนึ่งเราได้ห้าร้อยบาทแล้วคำนวณว่าเอ้ยเราเสียค่า ad ได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถตั้งได้ว่าเอ้ยถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออเดอร์หนึ่งเราได้ห้าร้อยบาทนะครับผมเราก็ตั้งได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทถูกไหมฮะแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเราทนค่า ad ได้เยอะมากนะครับด้วยผลอะไรก็แล้วแต่เราตั้งไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับใจป้ำมากเราก็จะตั้งต้นทุนต่อออเดอร์ไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งวิธีนี้รวมถึงการยิงโฆษณาผ่านผู้ติดตามเพิ่มผู้ติดตามยิงผ่าน direct message ของ TikTok เองก็สามารถตั้งต้นทุนต่อผลลัพธ์ได้ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างแม่นยำถ้ายิงจนนิ่งแล้วนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างเสถียรครับข้อสามฮะยิงได้หลากหลายวัตถุประสงค์นะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ TikTok App ปกติเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตตามหลังตัว TikTok Ad Manager ดังนั้นถ้ามีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาตัว TikTok Ad Manager เนี่ยจะยิงได้หลากหลายมากกว่านั่นเองครับข้อต่อไปฮะกลุ่มเป้าหมายลึกกว่าแน่นอนหนึ่งเราสามารถเลือกหมวดหมู่ย่อยได้ เช่น ความงามดูแลร่างกายเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างกว้าง เราก็สามารถเลือกบางส่วนได้เช่น สุขภาพช่องปาก face care body care ประมาณนี้คนขายรถยนต์ใช่ไหมฮะก็จะเลือกได้นะครับเป็นรถซีดานเป็น เอส ยู วี นั่นเองครับรวมถึงการยิงแบบหนึ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับก็คือการยิงหาคนที่ตอบโต้กับแฮชแท็กนั้นๆยกตัวอย่างเช่นแฮชแท็กของดาราบางคนนะครับบางคนเรามีพรีเซนเตอร์เป็นเขาใช่ไหมฮะเราก็ยิงผ่านแฮชแท็กตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าตัวของแฮชแท็กบางอย่างที่เป็นแบรนด์นะครับบางทีเราจะเป็น dealer คนหนึ่งจากที่ขายพร้อมกันหลายๆคนนั่นเองเราก็สามารถยิงคนที่ตอบโต้กับแฮชแท็กที่เขาสนใจดูคลิปในแบรนด์แบรนด์นั้นที่ติดแฮชแท็กไว้นั่นเองครับข้อห้านะครับอันนี้เป็นความต่างที่ชัดเจนอีกอันหนึ่งเวลายิงโฆษณาทุกวันนี้ยิงครั้งเดียวคนอาจจะแบบไม่ได้ get เลยถูกไหมฮะเราต้องยิงหลอกหลอนฮะยิงแบบสี่รอบห้ารอบนะครับเพื่อให้สนใจตัวสินค้าเราจริงๆนะฮะงั้นตัวของ Ad Manager เนี่ยสามารถยิงแบบหลอกหลอนหรือยิงหรือยิงแบบ retargeting ได้ครับข้อหกนะฮะวัดผลได้ดีกว่านะครับเพราะ dashboard ดูค่อนข้างง่ายนะครับนะมีตัวเลขรวมให้เห็นนะครับสามารถยิงโฆษณาแล้วแบบเราเห็นตัวการเปรียบเทียบนะครับได้ง่ายกว่าตัวมือถือนั่นเองครับในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันนะว่าเวลาเรายิงโฆษณาเรามีการคัดกรองกลุ่มเป้าหมายจากส่วนไหนได้บ้างเมื่อเรายิงออกไปแล้วซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าการยิงโฆษณาเนี่ยจะไปเลือกเฉพาะตรงกลุ่มเป้าหมายเพื่อคัดกรองตัวของกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเข้ามานะครับแต่จริงๆผิดครับการยิงโฆษณาเนี่ยเป็นการคัดกรองตัวของกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ตัวเนื้อหาของคอนเทนต์แล้วเราขยี้ pain point ของใครเราคัดกรองกลุ่มเป้าหมายจาก need ของใครถูกไหมฮะเช่นเราทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการยิงโฆษณาหาคนที่ต้องการใช้พวกสกินแคร์เรายิงเรื่องริ้วรอยเราอาจจะบอกว่าอย่าปล่อยให้คุณหน้าแก่เกินเพื่อนเห็นไหมฮะก็เป็นการที่เราไปคัดคนที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะแบบมีริ้วรอยอาจจะเป็นคนเครียดเยอะอาจจะดูแลผิวหน้าไม่ดีโดนแดดเยอะแล้วไม่อยากแก่กว่าเพื่อนนะวัยในวัยเดียวกันถูกไหมฮะก็จะเป็นการเลือกอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาถูกไหมฮะบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำงานตากแดดเยอะอยากได้ผิวที่ bright ขึ้นอยากได้ผิวที่มันสว่างขึ้นเราก็จะเลือกตัวของ ad โฆษณาเช่นแบบหน้าร้อนแล้วระวังแดดเผาอย่าปล่อยให้คุณหน้าคล้ำจากแดดเผานะครับทั้งที่ตัวเราเนี่ยผิวดีตั้งแต่ต้นผิวดีเหมือนเด็กตั้งแต่ต้นแล้วนั้นเวลาเราเลือกตัวของแบบ creative creative ต่างๆเนี่ยนะครับจะทำงานต่างกันแล้วก็บอกเลยว่าจากประสบการณ์ผมไม่ว่าคุณจะยิงโฆษณาในแพลตฟอร์มไหนก็ตามการเลือกคอนเทนต์มีผลเสมอต่อ Ad Performance เพราะตัว Ad Manager ตัวยิงโฆษณานะครับเป็นตัวนำส่งถูกไหมฮะเป็นตัวนำส่งเป็นตัวตั้งเป้านะครับตั้งงบประมาณเลือกวันยิงแต่สิ่งที่มีผลเป็นส่วนหลักของการยิงโฆษณาคือคอนเทนต์นั่นเองดังนั้นถ้าถามว่าเรายิงคอนเทนต์เนี่ยเราควรยิงคอนเทนต์แบบไหนหนึ่งจุดประสงค์เราต้องชัดถ้าเรายิงขายของคลิปคอนเทนต์ก็ควรจะเกี่ยวกับการขายของไม่มากก็น้อยนะครับจะขายตรงๆนะครับจะเปิดปูความสนใจไว้ก่อนอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำแบบนั้นนะฮะอันดับที่สองฮะเวลายิงโฆษณาเนี่ยควรเลือกคลิปที่ค่อนข้างปังนะครับโดยเฉพาะคลิปที่ขายสินค้าคลิปที่ขายสินค้าค่อนข้างปังเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับคอมเมนต์มันจะมาหลักร้อยหลักพันเลยคน save จะเยอะคนแชร์จะเยอะซึ่งนี่เป็นผลที่เราเห็นได้ชัดเมื่อคลิปมันปังแต่แรกแล้วเราก็เอาค่า ad ไปยิงเสริมเอาฮะซึ่งวิธีนี้ส่วนใหญ่การันตีเลยว่าส่วนใหญ่คลิปมันมักจะปังเพราะว่ามันพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่ามันดีนั่นเองแต่ทีนี้สมมติว่าบางคนต้องการจะยิงโฆษณาแต่ว่าคลิปอ่ะไม่มีอันไหนปังเลยจะเลือกอันไหนดีวันนี้ผมมีเคล็ดลับให้ฮะโอเคครับอ่ะวิธีในการที่เราจะเลือกคลิปอีกวิธีหนึ่งคลิปไหนยิงได้บ้างมีวิธีดูแบบนี้นะครับให้เราเข้าไปที่ TikTok App อ่าเสร็จแล้วนะครับเข้าไปที่ TikTok App จากนั้นให้เรา เลือกคลิปที่เราสนใจว่าจะยิง พอเราเข้าหน้าช่องแล้วนะครับให้ไปลองเลือกดูคลิปที่เราต้องการจะยิงโฆษณากดไปปุ๊บให้กดจุด สาม จุด แล้วมากดคำว่าการวิเคราะห์ฮะการวิเคราะห์เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บให้ดูตัวเลขตัวนี้เลยครับบางทีเนี่ยเวลาลงคลิปไปคลิปมันไม่ได้วิ่งเยอะคลิปมันวิ่งไปนิดเดียวนะครับก็หยุดแล้วยอดวิวยอดคอมเมนต์ยอด save ไม่ได้สะท้อนใช่ไหมฮะแต่มาดูตรงนี้ครับเวลาเฉลี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากให้เลือกคลิปที่มีเวลาเฉลี่ยมากกว่า ห้า วินาทีหรือ หก วินาทีครับถ้าเลือกแบบนี้แล้วนะครับนะมันจะเป็นการตีว่าคลิปเราค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าคลิปส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาที่เราแบบลงไปแล้วนะครับนะเราแบบบางทีเราอาจจะวาง sequence ผิดวางลำดับผิดเวลาเรายิงโฆษณาไปก็จะไม่ work เพราะว่าคนมักจะหนีตั้งแต่วินาทีที่สองครับกดไปปุ๊บหนึ่ง สอง หายเลยครับแต่ถ้าคลิปไหนนะครับมียอดวิวที่ค่อนข้างดีอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ายอดวิวไม่ได้ดีมากนักแต่ว่า average watch time หรือว่าเวลาที่ดูเฉลี่ยนะครับเกิน ห้า วินาทีให้เลือกคลิปพวกนี้มาใช้ในการยิงโฆษณาครับดังนั้นนะครับเวลาเราเลือกคลิปในการยิงโฆษณาเนี่ยเราไม่เลือกแค่ตัวของกลุ่มเป้าหมายอายุเพศความสนใจ เราจำเป็นต้องเลือกคลิปให้ถูกแต่แรกด้วยนะครับดังนั้นใครมีคลิปที่ปังอยู่แล้วเอาเงินใส่เข้าไปอีกเพราะว่าคลิปที่ปังพอได้เงินพอสุดๆเลยนะครับอย่ามาคิดนะครับผมมีตัวยอดวิวเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับประมาณแบบ เจ็ดแปด แสนแต่พอเรายิงโฆษณาเพิ่มไปอีกแค่หลักพันบาทยอดวิวเพิ่มขึ้นมาอีก สองแสนเลยนะครับเพราะว่าคลิปมันปังอยู่แล้วพอใส่เงินเข้าไปนะครับมันวิ่งอุตลุดเลยนะครับก็แปลว่ามันได้แรงส่งจากทั้ง ad แล้วก็ออร์แกนิกที่เพิ่มขึ้นในรอบสองจากตัว ad โฆษณาที่เรายิงไปด้วยซ้ำฮะงั้นเวลายิงโฆษณาสำคัญอันดับแรกนะครับอย่าดูเฉพาะตัวกลุ่มเป้าหมายฮะให้เลือกตัวของคอนเทนต์ให้ดีครับถ้าเลือกคอนเทนต์ที่ดีนะครับก็จะปังแน่นอนฮะซึ่งถัดไปต่อไปนะครับผมจะพาไปเปิดบัญชีโฆษณาตัวจัดการโฆษณาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถผูกตัวจัดการโฆษณาคู่กับตัวช่องเราได้นะครับเพื่อใช้ยิงโฆษณาเองครับ